เอออ้อยใจ
ฮ่า
เน้นให้มันเดือดร้อนเนี่ย
หนึ่งปั้นตัวใหญ่เขา
เฮ้โอชัวเคลบิงซาคุยกว่าเดเนาะ แต่นี่เดตัวก็ซาเดียดเลยเนาะ OK project เนาะ แต่นี่เด โอ้เดยคลิดเลยเนาะยกเลยหาเลยพีเพมาย่อชูๆเนาะ ไว้ก็เลยเลยเนี่ยยกเลยยกเปียกตันมีมั้ง ไอ้แกจะก่อเมื่อชาละเนาะ เลยจะก่อเมื่อเช้าเนี่ย ที่ถ้าเอาก่อมาล่าหน่อย มันชาบุเรนได้
ห้าบาทหมดเลย
อ๋อใช้เย็บมาเนาะยี่ล้อล้อเนี่ย มันปว่ามันปว่าเนี่ยเป็นนี่แล้วเนาะใช่
สี่วันค่ะ
แต่เรากุญแจได้
ลุยนี้หรอ
อ๋อลุยนี้แล้วเนาะ เนาะอีโอ้ยดอดูดอเปลือเนาะ เน้นให้มันเดือดร้อนเนี่ย
หนึ่งปั้นตัวใหญ่
อินไป
คืออย่าทำแบบนี้ดิอะไรเงี้ย
ว่ามึงนอนเมษาเนาะมึงนอนเมษา เวอาคาไกเดยมันลบ้าตนอเลยเนาะอันนี้เดี๋ยวขอกันเนาะว่าเนื้อมูเนชาร์มันนะมึงเนาะ
เนื้อมูเดิมมาล่าเนื้อมูลงเนาะ
เนื้อมูเดกูย่อยเนื้อมูเดเต้าเย็นเนาะบ้าก็ปราไปเนี่ย เอ้วงยอแค่เปิดได้เปิดได้เลยเลยแล้ว
ประมาณห้าโมง
อ๋อ
เลิกงาน
แต่ตั้งร้านสามโมง
อ๋อ เอาไปอยู่ก็เมื่ออ๋อเซเล เลสนาเรนะมึงคือเราเสนาเรบอดพุทธาจูพัวมุกญอ ตาตามาละแค่เปื่อละแพ้ลุยนาเลยนาเรนะคันนี้เดี๋ยววุญอตาดิมันเนาะ อย่า อย่าคนแรกเนาะเลยให้เปื่อด้านเนาะ คนแรกเหรอ อ่ะคาใครได้ตานี่เลยเนาะโอ้ยล้อล้อเมียงโอ้ยมุยตาเจเดโซดอดูไว้ อีเดี๋ยวดาดวี
อืม
พุทธาเดดูได้เกเนาะ
อืม
เดนดอฮีแหละ
ทำไมต้องบอก
อันนี้
ดอดูไว้วิลน้อยอีกแล้วพี่เนาะ ถ้าพี่เอาเปียได้วี
นี่แล้ว
เออวิลเนาะ
เร็วๆเลย
ว้าว
เอาเธอจะปิ้งเองเนาะ
นี่ เนาะนี่เลยเนาะ แกเดี๋ยวปกเลยแล้วพี่โอที่เนาะ แกเดี๋ยวอากาไกเดี๋ยวไปให้ตื่นเลยพี่โอเลยเนาะไปให้จอดตอนเลตรูก้อนเนาะแกมาล่าเนาะพี่ดอนเนาะเขาว่าแกแค่เลยพี่โอเนาะ ดูตัวอย่างแรก โอ้ยกินโน้ตรอบๆเลยเออ
ว้า
โอ้
嗯，这下来了。哦。
แกใครดาไปตื่นเลยเพียวเลยเนาะ
เออ
แกพี่พี่น้องไม่ดิ
我没过来。
อ๋อไม่เลยเนาะ
嗯，
นะเอ๊ะไปปูเวลเลอร์ก็เคลอากว่าได้เจียวรัดเพื่อนละเพื่อนละเมียเนาะ
嗯。
อะแกแต่อากว่าเดี๋ยวมันมาลอนีตาเสียนแน่ เนาะ ไอ้เนาะได้บุกเวลเลอร์มาล่าเนาะมาล่าอีเลยเพื่อนดิก็มืดเริ่มก็แกน้ำมันต่อชานะ เลือดถูกก้อย
เออถูกก็
มันช่วยอะไร
โอ้สิญญาบุ
อี แกดะแกตรุก็เนาะก็มาพีซาบยไออาวิมาซาเชเชฮอเชเชไอ
น่ะ
พีแกพีแกเอาเบียเนาะเอาเบียตื้อ อ๋อเออก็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 เอาเบียลาวิวิตื้อเนาะ อาแกโอเดบ้านดอนเนาะดอดูเนาะพี่เนาะ
เออดอดูหนอนดี
อี
เออนี่บุญนี่มาบาเสียวเดพลีให้
เออ
เราให้ปั๊มบาลาเดตาเดตาบุตาเชสุที่ตาพ่อเกสุที่ตันนาเกที่ตา ที่ตาเกที่ตาว่าสุตาพ่อเกที่ยานี่บุญนี่มาเสียโอ้เราก็ตาสุ
เออเออเออ มาโอทอมาโอทอเบมือสาปุยมาเซโอมาโอทอเดกเซโอเดกชอ
เออสับเลยโอ้ดอกชอโอ้ดอกโลดอกเจโพโอ้ดอกเจโพ
แกพี่
เดลี
แกพี่เนาะเบียเนาะ อืมแกเนาะเนาะสับยามาวีอีชั่วโมงดอกวี
แต่บ่
แต่ตอนน้องน้องฮอดเบิ่นเนาะมาล่าค่ะ
เออเหลียวน้ำบ่เออเอออยู่เอาวุ้เบ
น้องวีแวพี่เนาะเบียมออาแกอาแกกูดทอน
เออเดี๋ยว
กูดทอน เออเนี่ยเนาะเออเนี่ย
เออเอาใจ
เออ
ปัวอาชาด
เอออาจารย์เนาะเนาะเนาะ วีเจ้าดอยเออเนาะ
เอออาชาด
เอามาพี่เอา
เอออาชา เออเอาลิ้นที่อันนึง
เนี่ยมาได้ละ เวีย เวียวี
อ่าอาชา
อ่าเวีย วีเนาะพี่น้องอยากแล่ตื้อผัดทอ
อืมอืมผีอาบุบะ
อืมเอาเลยค่ะเลยค่ะมาสาวีจ้ะอย่าตื้ออาแกใส่กล่อง
เออ อืมอืม เออเออดิจิลิคนผ้าอัดบิซีซับละ
อืม
เอออัดชูอัดจี ปัวมินาร์กัน
อืมมามาละพี่
อืม
เวียใช่
เอาวิอาชา
เนาะ เนาะ
อืมได้แล้วเท่าไร
เนาะมาน้องแค่นะครับเว้ย
เออเออ
เนาะเก็บว่ากล้องเจ๊
อืม อ่ะตุ๊ตุ๊ตุ๊ อืม
โอ้ยพี่อืมมาพี่เวีย
จับมือเหรอ เออ
วีเนาะ
เอาวิเว
เฮ้ยเราพี่นี่นี่นะเกล แกไอ้
เออ
แกยี่ก็เปียใส่แบบตีหน่อย
ฮ่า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  เออฮ่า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 
เออยี่ก็อย่าตีหน่อย
วันนั้นหลีกตัวเท่ากับละมุนนั่นเด้
อืมอืมอืม
อืม อ่ะ
อืม
อืม
ว่าพี่ได้มาจากวินะ
เอาเว้ยเออพี่เอาวุ้นละบะ
อ๋อพี่อ่ะ อ๋อน้ำมันนะ อืม อืม อืม
เออ น่าถือลือเนาะ
อืม โอ้วิว่าได้ไง
อืมเออหลอดเตลี่หลอดเตลี่
อืม วิว่าแต่ได้รีบอ่ะ กูว่ามันลั่นเนาะอืมวิเจ้าโดนแล้วก็
มาละ
มาล่ามาล่าเลือดตุกก้อนเนี่ย
ปุลีเอาต่อยี่ละ
อืมให้แกจอชาได้คันนี้บ่เชื่อเลยอยู่ก็มา
เออเลย อ๋อจะเนี่ย
คันนี้ตอนเมียมีบ่สามารถเอาเปียมา แค่โนมูคันเนี่ยบ่เปียได้มีอ่ะ ปล่อยพี่ชวนให้ยันเนาะอืมแล้วเราก็ได้ดู พี่ชวนอะไร
เออเออใช่เลย
แกเด้อเนาะอืมเฮียพี่ต้อวิลินเนาะบ่ พินดันบุญละทอบ่เมีย
ฮะ
เล่เล่ก็ยันทอเนาะ
หมอ
เล่เล่ไปเล่ก็ยันทอแก อาคาเกยมาพี่พี่เล่ก็นั่นพินอนบุญทอเนาะดอด้วยเมีย
ดดูบ้า
แก
พี่ใครล่ะ
มาพี่ อ๋อ แกมาพี่เล่ก็ย บุญทอบุญชอบุญดาดอดูเนาะพี่เนาะ
ตอนนี้โอ้ย
เว้ย เล่ก็ยันละ
ที่ยันลันฮักเกนี่พอคนน่ะเสีย
เฮ้มาแต่มาเด้
ยัดบ้าใช่ไหม
เย็น โอ้ยเลยเอาไปทอบเลยเลย
ตอนนี้ออฟเลยละออฟเลย
มาไอ้มาพี่
ยี่หมอพี่อ่ะ
เปิดแต่พอผาดอดูนะพี่เนาะ
เออดูอะมุดเด้อดูกะที
เปิด เฮ้อามุดอะคันนี้ อ๋ออีแอโพ
เออ
เพิ่นได้ผาดูดีมันเนาะควิดละ เปิดดอ
เออพี่ทุกทุกตัว
ไอ้นะพี่ทออีเล่นเนี่ยพี่ทอพเนาะ พี่ทอพดอดูนะพี่เนาะ
เออวูดกิโดกะลินที่อันนี้
เปิดดอดู เปิดพี่ตะเป็นเดือจีล่ะ
เดพี่จีมา
อ๋อสู้นี่อ๋อมาเลยนอกแปลกันเลยนั่นแต่
เมเล โดทอนี่อ่าเลน่าชีดีเออน่าน่าชีดีนี่
เออเออเถาดอดูแก
นี่ยามันเนี่ยจะละละเด้อ
เออเออดอดูดอเปลมันแต่บุบุทอดคิดคิดดีล่ะ
ว่า มา เออคือเดี๋ยวเราจะช่วยดูดิ
อ๋ออ๋อคุยละ
เราบอกว่าบ้านสิ
อ๋อเออ
ไอ้ยามุดสิ่งกว่าอีกทีอ่ะ
เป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 มาเรียพินบอกว่ามันนอนเราตาได้ เนาะ
อ่ะ
อ่าบอกว่ามีที่ชายไป
ต้นไม่บลอนไม่
พินมาได้เลย
ฮะ
นอนแค่เราแนบเลย
ก็เรากว่าเปลี่ย
ไอเอเอ อีอี ตะละแกไปพีจิกลาปูน้อยพีเปอพีสู้ตะละพาเลพากว่าเออดอดูดอเปล สักละบ่เออเอออืม ก็ซื้อรามาซื้อคือมาจูกละเนี่ยก็เจ้า เปอ ซื้อดอดู โอ้ในมัวตาแห่แต่แห่เปียเส้นเนาะปื้อตลอดซื้อทำไมไอ้พี่บือพี่จีเล่นเนาะ ฮะ เออเออเออเปิ้นดันสู้พินสู้ไปไล่ซะเลย
จะชี้กดเลย
อ๋อพินบื้อถอยอ่ะ
ฮะ
บื้อถอยอ่ะ
ถอ
เออ
เออ
แม่แม่แม่คุยลันบื้อชอยอ่ะ
ชอโอ
อ๋อเออ
เรามาเลยจี้เลยพอ
มาตั้งข้ามแกนดีเลย
ถูใช่
เออถอยใช่
ถูใช่ฮะจะกินละบ้า ถูกล้อชนะวู้วีเหรอ
เออเออ อ๋อธรรมดาอ๋อได้ป่ะเนาะ
โอ้โอ้
พินแต่นี่ไปนี่เลย
ฮะ
นี่ไปนี่เลย
กูชิคี
อ๋ออีพินมาเบื่อแต่เลยนี่ไปเลย
น่ะคิกยาสักยานี่มา
เนาะ
โอ้คิกยาสักยานี่มา ตาตะดูยาอาปัว
นั่นอีน้องแต่พี่ทับโพเส้นมันทันดอดูอี
ดูบ่าวนี่นี่กละ
ตัว ตัวดอดูพี่เล่นชอบมั้
ชอบแบบที่เราไปเลยที่เลยพอแล้ว
เปิดดอดูดับเลยอีพี่ตับเลยพินเกนพอไหม
พอเว้ย
เปิดได้พอ
เออพอแล้วอินที่อันนี้พี่อ่ะฮะ
แกไปเลยทอก็อย่าพี่พอเนาะเปิดพี่ เปิดดอดู
เนี่ยเนี่ยก็บุบะ
ปออีอีได้อี เปิดพี่พอพี่ตั้งใช้อ่ะ
โอ้ชาบะ
เปิดอืมเปิดมือได้ดื้อกระจักล้อกว่า เวดาดื้อเวดาดื้ออืม คินี่เปิดเปิดเปิดคิดเรื่องอะไรได้พอ
เวลาบ้านเลยค่ะเนี่ยโอ้ยตะบุญ
อ๋อเออ เปิดดอดูดอเปลมันเฮ้เฮ้ทอเฮ้ อันบ้านนี่หรอทอ อันบ้านนี่หรอบ้านหรอ
โอ้ได้ได้ใจ เออหลอดแต่เลี้ยวเออหลอดแต่เลี้ยว ตาจ้าเจ้อืม
พี่มึงนอนคันย่อเด่นย่อเด่นบ่
ปมุนค่ะไม่ย่อจะดูมัน
ว้าวเลยไปแล้วนะ
อ่าออกเออออกเ
เสียยอดว่าแต่ยอดยอด
นะฮะยอดก็ตัวอี นะฮะเลิกแล้วว่ากุยนะเด็กใช้ว่ามันนี่นอแต่ว่าเล่นถักโคอันมิ
แก แกเนาะเอ่ออีอยากใครๆดบาเลนารีบาเลเนาะไปเฮาก่อพีติดตาพบเฮ เฮาแบบพีดอะแกมาล่าเนาะแกเวลูกชิ้นอะแก ตากานะเนาะโอเคนะ
แต่เรา
ปูเวเนาะก็ดีก็กันเนาะเออ
ชู เคลมาเสียวเดพอดลีละ
เออเออ
เออ มันที่เราจะใจมึงเตอละ
เออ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 เนี่ย
ว่าก็ว่าก็เราสั่นลาลาลาบลาบลาเนี่ยโอ้ตะเกียบะ
อ่ะเมเม เนาะ
เออ
แกแต่เลยตาตากุยได้พี่บุญญาบ้าโอมูเนี่ยไม่ละใส่หลังแกแต่ดิ
เออ บ่เอลสาวเดพอดลี
อืม อืมใบละสาบันเนาะ
เออเอลตามือลตาอยู่ยะ
เออดอดูเนาะ
เออ
แกบ่ได้นารีบ้านเนาะไอ้ตาเชอตอบ้านเลยเนาะแกเฮโตก็สันเลกีดับลนะพี่เนาะโอเคเอาเบียนะตอนนี้โอดิดอดูดิ
ดอดู
เออดอดูดอบเลยเนาะแกโตก็สันเลกีละลาเนาะโอมูเชปเบมือสาพีมาเซโอมาโอทอ
แมวหมูเดินแมวหมูเดินบัดจะไปอันพอเตละหน่อย
เออเออเออบ้านเลยดีเนาะ
เอ้ยแล้วเว้ยน่ะ
นั่น
เออ
<laughs> แก
อ่า
แกโตก็สันเลกีละลาเนาะโอ้ชูเคลคือยังเปิดเบมือสาพีก็ดีก็กันเนาะ กดไลค์เนาะกดแชร์กด
อืม
subscribe กด follow เนาะตัวก็จะคิดแล้วกันเนาะ with พี่เดลีเนาะแกบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย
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 แก
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง OK Project แล้วเจอกัน